ท่านผู้ชมคะ วันนี้จะมานวดแป้งขนมปังด้วยมือนะคะ เราสามารถทำขนมปังทานเองที่บ้านได้นะคะ แต่ถ้าใครสะดวกจะมีเครื่องก็ลงเครื่องได้นะคะ วิธีนวดให้เราใช้สันมือตรงนี้นะคะ ดันแป้งไปข้างหน้านะคะ แล้วดึงกลับมานะคะ แล้วดึงกลับมาทำแบบนี้เร็วๆนะคะ นวดไปจนแป้งนิ่มนะคะ ในมือคนเราจะมีความอุ่นอยู่นะคะ จะช่วยให้ยีสต์ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ลองทำดูค่ะ